สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิดดวงให้ไพ่ชี้แนะแนวทางชีวิตว่าเรื่องราวในชีวิตคุณมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ เป็น RANDOM timeless นะคะ จะมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือนนะคะ ที่จะเกิดขึ้น ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทำการเลือก ไพ่นะคะชุดที่ 1 หินสีเขียว ชุดที่ 2 หินสีน้ำเงินนะคะ อธิษฐานจิตแล้วเลือกเลยนะคะว่าไพ่ จะเปิดดวงของท่านว่าอย่างไรค่ะ โอเค อาจารย์คิดว่าเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ชุดที่ 1 กันเลยค่ะ พลังงานไพ่นะคะที่จะบอกเรื่องราวของท่านนะคะ ไพ่เปิดขึ้นมามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่สามดาบนะคะ ไพ่สามดาบ อาจจะเป็นเรื่องปัญหาความวุ่นวายใจที่จะเกิดขึ้นกับท่านในได้ในหลายๆด้านเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักที่ท่านคิดท่านใฝ่ฝันถึงใครบางคนคนคนนั้นนะ อาจจะอยู่ทางไกลอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับท่านก็ได้นะคะ ไพ่10เหรียญนะคะซึ่งท่านกับเขาอาจจะเคยตกลงปรงใจกันก็ได้ที่มีความคิดที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่รัก มั่นหมายแต่งงานนะคะอาจจะแผนร่วมกันถ้าเป็นเรื่องของความรักเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องงานถือว่าดีนะคะ เรื่องงานน่ะนะคะใช่ค่ะมันอาจจะเป็นประเด็นอยู่บ้างก็คือไพ่สามดาบนะคะอาจจะมีคู่แข่ง ในการที่จะ เขาเรียกว่าแข่งขันเพื่อ ชิงไหวชิงพริบหรือเอาความสำเร็จตรงจุดนั้นมีการประมูลงานอย่างเงี้ยนะคะ การแข่งขันก็คือไพ่สามดาบและอัศวินดาบเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่แสดงวิสัยทัศน์หรือทัศนคติหรือความคิดในเชิงบวกแล้วเป็นที่นิยมก็จะได้ โปรเจกต์นั้นมาครองซึ่งอาจารย์มองไพ่2ใบนี้มันดีมากๆก็คือความ สำเร็จนะคะไพ่10เหรียญเป็นไพ่อุดมสมบูรณ์3ถ้วยเป็นไพ่เฉลิมฉลองนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะสำเร็จในเรื่องของงานจะได้งานนี้ได้ยอดใหญ่ๆได้ออเดอร์ใหญ่ๆนะคะได้ เงินได้รับทรัพย์กลับเข้ามาเต็มๆเลยไพ่จะบอกงี้นะคะเรื่องงานปังมากๆเลยนะคะ ต่อไปไพ่บอกเรื่องราวอะไรอีกกับท่านนะคะไพ่บอกอะไรอีกนะ ไพ่พลังงาน2ถ้วยขึ้นมา8ดาบ ราชาเหรียญ 10ถ้วยแล้วก็3เหรียญค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย นะคะ แปลว่าสมหวังได้เลยนะคะ หมายเลข10ขึ้น2ใบเลยนะคะไม่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีความไม่ชัดเจน8ดาบในชีวิตรักของท่านแต่การเรียนรู้กันมาเป็นเวลาที่พอสมควรจะทำให้ ตกผลึกของความคิด ความต้องการที่แท้จริงว่าต้องการความมั่นคงแล้วนะไพ่ราชาเหรียญต้องการที่จะเป็นแฟมิลี่ครอบครัวด้วยกันแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะไพ่ใบนี้เด่นชัดมากเลยเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะเพราะฉะนั้น ท่านที่เลือกชุดนี้ถือว่าคนคนนี้ที่อาจจะคุยกันมาสักพักนะคะคนนี้แหละค่ะคือคนที่ใช่ละ เขาจะตกลงปรงใจกับท่านแล้ว จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดไปด้วยนะไพ่ดีมากเลยค่ะ3เหรียญช่วยกันทำมาหากินช่วย support ซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยค่ะหรือถ้าพูดเรื่องของการงานการเงินก็แปลว่านะคะ2ถ้วยแปลว่าเซ็นสัญญางานแน่นอนค่ะก็เหมือนที่บอกว่าท่านจะได้รับความสำเร็จนะคะมีการเซ็นสัญญางานทั้งลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่นะคะ3เหรียญเนี่ยเข้ามาหาท่านตลอดนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเงินและก็รายได้จากความสามารถจากงาน ของท่านนี่แหละค่ะจากประสบการณ์ของท่านด้วยนะคะประสบการณ์ความชำนาญที่มีมานานนะคะได้รับแบบความสนใจจากคู่ค้าคู่สัญญาของท่านลูกค้าท่านอย่างเงี้ยที่จะแบบ จับจ่ายซื้อสินค้าของท่านนะ งานของท่านเนี่ยโดนใจเขานะ เพราะว่าไพ่สามเหรียญเนี่ยคือคนมีพรสวรรค์ ท่านมีความสามารถพิเศษที่คนอื่นเขาไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์ขอไพ่อีกสัก5ใบนะคะเพื่อเปิดดูว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นค่ะขอพลังงานไพ่เปิดดวงท่านออกมา อนาคตที่จะเกิดขึ้นอีก5ใบค่ะ ไพ่ดีมากเลยค่ะ8เหรียญค่ะปังมากๆเลยค่ะเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการงานการเรียนถ้าใครอยู่ในวัยเรียนนะคะแล้วก็อัศวินถ้วยนี่แหละถ้วยคือรางวัลคือความสำเร็จนะ ไพ่พระสังฆราชท่านเป็นคนที่ใจบุญเป็นคนชอบทำบุญชอบไหว้พระสวดมนต์นะคะท่านก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาท่านทำให้ไปที่ไหนใครเขาก็รักใครเขาก็เมตตาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ เมตตาให้การสนับสนุน support ช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะขอเปิดเพิ่มอีก2ใบค่ะอนาคตที่จะเกิดขึ้นดวงท่านนะคะ อย่าเพิ่งตกใจกับไพ่ Death นะคะไพ่The Moon นะคะไพ่ Death นะคะเพราะฉะนั้น2ใบเนี่ยนะอาจจะมีความ วิตกกังวลอะไรบางอย่างเข้ามา ในชีวิตท่านบ้างแต่อย่าลืมว่าท่านน่ะยังมีไพ่พระสังฆราชคุ้มครองดวงชะตาไม่ว่าจะเจอปัญหาไม่ว่าใครก็ตามที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับท่านนะ เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะเพราะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองค่ะ ขอเปิดอีกสัก5ใบค่ะ เคลียร์พลังงานไพ่ Death ค่ะ ขออีกสัก5ใบ แต่ไพ่ The Moon ใบนี้ไม่ได้เสียหายนะคะ ไพ่ The Moon ใบนี้จะสังเกตว่าเป็นภาพผู้หญิงนั่งอยู่บนพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็ในมือเธอถือ ช่อดอกไม้นะคะอันเนี้ยที่จริงมันก็เคลียร์ไพ่ Death ได้แล้วล่ะว่า ความคิดความฝันอะไรก็ตามสำเร็จไพ่ Death แปลว่าจบปัญหานะคะแต่อาจารย์อยากเปิดเพิ่มอีกสัก5ใบไพ่นี้ออกมาก็เปิดเลยนะคะ2ใบนี้ว่ายังไงThe Hangman นะคะ แล้วก็ไพ่ สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่6ถ้วย ไพ่ The Sun เห็นไหมคะไพ่ปังมากเลยค่ะไพ่ Lover โอเคเลยนะคะบอกเลยว่าบางท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะ มีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือเป็นผู้สืบทอดธุรกิจ ของที่บ้านก็ได้ นะคะก็ท่านก็จะได้รับผลประโยชน์นั้นนะคะหรือถ้าเป็นความรักใครที่มีปัญหาความรักนะคะรักเก่าๆสิ่งเก่าๆไม่ไปไหนเลยค่ะ เขาก็ยังกลับมาแล้วก็ การกลับมาครั้งนี้เขาเรียกว่าทำตัวดีขึ้นนะคะทำตามความต้องการของท่านก็ได้นะคะหรือใครที่อยู่กันอยู่แล้วที่เมื่อกี้บอกว่า อนาคตความรักความสมหวังท่านก็จะอยู่กันแบบคำว่าแฮงแมนอะ ไม่พรากจากกันอย่างแน่นอน ปังมากๆค่ะแล้วไพ่เดอะซันยังแปลถึงเรื่องใครไปสอบรับราชการ สอบชิงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยหรือการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะจะสมหวังค่ะ นี่ก็คือ ลีลาชีวิตของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะคะไพ่เล่าเรื่องราวท่านมาแบบนี้นะคะ เรา เปิดไพ่เพิ่มเป็นคำแนะนำจากไพ่ส่องใจนะคะ ไพ่ส่องใจอาจารย์ขอพลังงานไพ่ส่องใจสัก2ใบค่ะไพ่ส่องใจบอกว่ายังไงนะคะ change โอกาสนะคะท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตท่าน จงไขว่คว้าโอกาสนั้นนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าThe Hangman นะคะ The Hangman เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของ ความผูกพันอะไรก็ตามนะคะที่มันยึดติดกับท่านอยู่นะคะ อยู่ที่ตัวท่านนะคะไพ่ใบนี้ที่จะ สามารถปลดล็อกตัวเองก็ได้ นะเมื่อโอกาสดีๆเข้ามาเราย่อมไม่ยึดติดกับสิ่งอะไรก็ตามที่มัน มาถ่วงนะคะถ่วงทำให้เราอะ ชีวิตไม่ก้าวหน้าเนี่ยไพ่บอกว่าให้ท่านเลือกโอกาส ที่จะไปข้างหน้าค่ะนะคะขอไพ่ เติมใจค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่เติมใจอีกสักหนึ่งใบนะคะ ข้อความจากไพ่เติมใจว่ายังไงนะคะ ไพ่เติมใจบอกว่าเวลานะคะอาจารย์ขออ่านข้อความจากไพ่เติมใจนะให้ท่านที่เลือกไพ่ชุดที่1หินสีเขียวว่า ใช้เวลาอันมีค่าของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด เก็บเกี่ยวทุกช่วงเวลา อย่างเต็มที่ อย่าให้พลาดนะคะอย่าให้เวลาผ่านไป โดย เปล่าประโยชน์ ทั้งกับตัวคุณและคนอื่นนะคะคือไพ่แนะนำเลยว่าให้เนี่ยแหละค่ะให้หาโอกาสให้ตักตวงโอกาสอะไรที่มันเข้ามา อย่าให้มันสูญเปล่าอย่าให้เสียโอกาสตักตวงเอาเต็มที่เลยผลประโยชน์ตักเข้าหาตัวเองค่ะเมื่อเรามั่นคงแข็งแรงเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ทำทุกอย่างได้ เป็นที่รักของคนอื่นได้เพราะเมื่อเราเข้มแข็งแข็งแรงเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนั่นเองนะคะโอเคค่ะขอให้ท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่1หินสีเขียวจงมีความสุขสมหวังดั่งใจปรารถนานะคะ จะมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านเป็น RANDOM timeless นะคะ จะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะไพ่ ส่วนมากจะคุมก็เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นก็ประมาณภายใน 3-4 เดือนนะคะพลังงานไพ่บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติก็ได้นะคะไพ่ The Chariot มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกี่ยวข้องกับ กระทรวงการต่างประเทศก็ได้หรือ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ องค์การ หน่วยงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับทหารตำรวจก็ได้นะคะเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองนะคะหมายเลขหนึ่งเป็นการเริ่มต้นจาก ความรู้ความสามารถของท่านและ หมายเลขหนึ่ง The Magician ยังหมายถึงเทพ ฟ้า ดินนะคะเทพเฮอร์เมสนะคะ ที่ สามารถที่จะเหมือนกับท่านมีเซนส์พิเศษแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลังบอกท่านแหละอะไรที่ท่านคิดจงมั่นใจอย่าลังเลนะคะเพราะบางท่านเหมือนมีความสามารถนะหลายอย่างด้วยไพ่ The Magician เนี่ยอุปกรณ์บนโต๊ะเห็นไหมคะถ้วยเหรียญดาบคทาแต่บางครั้งท่านอาจจะสับสนกับตัวท่านเองอยู่ ว่าท่านจะเลือกทางไหนอยู่ก็มีนะคะแต่เทพองค์เนี้ย ท่านสามารถที่จะเหมือนดลจิตดลใจให้ท่านที่เลือกชุดที่2เดินทางได้ถูกต้อง ได้ทำในสิ่งที่ท่านมีความรู้ประสบการณ์มาก่อนได้ด้วยนะคะใบถัดไปค่ะ ดีมากๆเลยค่ะท่านจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลถ้าท่านเริ่มงานใหม่ท่านก็จะเจอเจ้านายใจดีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักท่านก็จะเจอคนเข้ามาอุปถัมภ์ อาจจะเป็นชาวกรกฎหรือชาวธาตุน้ำคนเกิดวันอาทิตย์เกิดวันเสาร์ก็ได้เหมือนกันนะคะที่จะเข้ามานะที่จะมา support ช่วยเหลือเกื้อกูล ของ ชีวิตท่านให้ดีขึ้นค่ะอัศวินเหรียญให้มั่นคงให้มีเงินมีทรัพย์มีความก้าวหน้าเติบโต ในเรื่องของความรักก็มั่นคงในเรื่องของงาน ก็เติบโตมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเพราะมีคนรักและเมตตาท่านนั่นเองนะคะ6ไม้เท้าหมายถึงชัยชนะความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเด่นทั้งเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะคะเพราะว่าเงินก็ปังมากเพราะอัศวินเหรียญนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะคะขอพลังงานเพิ่มอีกนะคะ5ใบมีเรื่องอะไรอีกนะคะขอให้ไพ่ เป็น บอกเรื่องราวเป็นสิ่งที่จะนำทางชีวิตท่านนะคะ ไพ่ Page Pentacle เด็กถือเหรียญท่านอาจจะได้โชคลาภจากเด็กก็ได้นะคะเด็กลูกหลานบริวารท่านนะคะนำโชคลาภมาให้ท่านนะคะ ไพ่5เหรียญนะคะ อาจจะ แปลถึงเรื่องของการช่วยเหลือท่านมีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยเหลือสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้ามูลนิธิคนยากไร้ก็ได้นะคะเข้าไปเกี่ยวข้องแบบนั้นนะคะไพ่7เหรียญนะคะ การเข้าไปเนี่ยเป็นการเสริมดวงเสริมบุญทำให้ ดวงท่านปังขึ้นดีขึ้นยิ่งให้ยิ่งได้ท่านให้ เขาออกไปท่านได้กลับมา มากเท่าทวีคูณที่ท่าน ช่วยเหลือคนอื่นไปอีกต่างหากนะคะ หรือถ้าพูดในแง่ของความรักนะคะรักเก่าๆ5เหรียญ เขาจะรู้สึกเสียใจที่เขาได้เดินจากชีวิตท่านไปแต่ตอนนี้นะเขาคนนี้ กำลังที่จะขอกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ขอปรับความเข้าใจ เขารู้สึกว่าท่านมีค่าสำหรับเขามากๆเลยเขาไม่น่าคิดผิดเลยอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาไปยุ่งเกี่ยวอ่ะ มันทำให้ชีวิตเขาดิ่งลงมากมายเลยมันไม่เหมือนตอนอยู่กับท่านตอนเนี้ยคนคนนี้ได้สำนึกผิดและกำลังจะกลับมานะคะนี่ก็คือถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ด้วยกันเป็นคู่กันอยู่แล้วล่ะ ไพ่ที่ออกอย่างนี้จะหมายถึงอะไรนะคะก็อาจจะหมายถึงความวุ่นวายในครอบครัวอาจจะญาติพี่น้องเข้ามามีส่วนทำให้ท่านกับเขาอ่ะบาดหมางน้ำใจกัน ทำให้อีกฝ่ายน้อยอกน้อยใจแต่แล้วเป็นยังไงแต่แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้นะฮะ คนที่เป็นคู่กันน่ะไม่มีอะไรที่จะมาพัดพรากได้นะคะ โอเคต่อไปนะคะ ขอดูไพ่อนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับท่านที่เลือกหิน สีน้ำเงินค่ะ อนาคตอันจะเกิดขึ้นสวยงามมากเลยค่ะไพ่ อัศวินถ้วยหมายถึงชัยชนะหมายถึงโชคลาภอยู่ในกำมือของท่าน ทุกอย่างนะพลังงานทุกอย่างเข้ามาถึงตัวท่านพลังชี่ได้ไหลเวียนได้เปิดทางให้ท่านแล้ว ความร่ำรวยค่ะ10เหรียญ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ท่านจะได้ครอบครองรถนะคะจะได้ซื้อรถป้ายแดงจะได้บ้านหลังราคาแบบล้านอัพเลยนะคะบ้านหลังใหญ่บ้านเดี่ยวก็ได้นะคะร่ำรวยมากจะมีชีวิตที่อบอุ่นมีความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ ท่านคุยกับใครอยู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติเหมือนที่ไพ่เปิดขึ้นมาเขาคนนี้ก็เป็นคู่ของท่านแล้วล่ะนะคะเป็นคนที่จะ support ดูแลท่านและก็จะเปย์ท่านซะด้วยนะอุปถัมภ์ค้ำจุนอีกต่างหากนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องงานชิ้นเนี้ยจะได้ผลประโยชน์ที่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะให้เงินเต็มเลยค่ะ10เหรียญ8เหรียญ ปังมากๆค่ะ7เหรียญอัศวินเหรียญนะคะช่วงนี้ดวงท่านปังมากๆเลยนะคะงานก็มีเยอะ คนในสังคมอ่ะ ทุกคนรักใคร่ท่านทั้งนั้นเลยนะคะด้วยความที่ท่านเป็นคนใจบุญนะไป5เหรียญคือใจบุญเห็นใครทุกข์ยากไม่ได้นะเห็นน้ำหูน้ำตาคนอื่นไม่ได้เนี่ยต้องช่วยเขาก่อนเลยนั่นแหละคือดวงท่านแหละนะคะ ไพ่เดอะฟูลอยู่ใบสุดท้ายแปลว่าชีวิตของท่านชิวๆมีความสุขค่ะเพราะท่านปล่อยวางและไม่ได้ยึดติดกับอะไรมากมายนะเหมือนเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิต ลิขิตฟ้าเป็นยังไงพรหมลิขิตชะตาเป็นไงเหมือนท่านเข้าถึงพระธรรมนะ เป็นคนมีญาณพิเศษสัมผัสพิเศษนะดวงเนี้ยนะฮะอาจารย์มองงั้นเลยนะถ้าไปศึกษาด้าน ศาสตร์โหราศาสตร์ไพ่ยิปซีน่าจะปังมากๆด้วยเหมือนกันนะดวงนี้ทำอาชีพได้หลายอย่าง เจ้าของธุรกิจก็ได้ นะคะ หรือจะทำงานรับราชการก็ยังเด่น ทำได้หลากหลายเลย ดวงนี้ปังมากๆเลยนะคะค่ะโอเคเด่นทุกด้านร่ำรวยมหาศาลแล้วค่ะไพ่10เหรียญขึ้นขนาดนี้เนาะ ขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ส่องใจค่ะ ไพ่ส่องใจอีก2ใบนะคะไพ่ส่องใจบอกว่าอย่างไรนะคะ ไพ่บอกความเกรี้ยวกราด ไพ่อาจจะเตือนเรื่องของอารมณ์นะคะ เห็นไหมท่านมีไพ่ของ การควบคุมได้ก็คือไพ่ The Magician นะคะเป็นไพ่ที่มีเครื่องหมาย Infinity นะคะเป็นไพ่ที่สื่อถึงกับพลังงานจักรวาลนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่เป็นพลังงานลบเข้ามาเนี่ย จะถูกสะท้อนออกไปทันทีนะคะ ท่านจะไม่รับพลังงานที่มันไม่ดีนั่นเองท่านจะเข้าใจท่านจะรู้ว่า ท่านควรใช้พลังงานของความเขาเรียกว่าพลังงานสีเขียวเนี่ยเป็นพลังงานธาตุไม้นะคะไม้จะก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ไม้เป็นสิ่งที่ อนุรักษ์ก็ได้อนุรักษ์ของ ความทรัพยากร ของโลกก็ได้นะอาจารย์อาจจะแปลเว่อร์ๆนิดนึงนะถ้าเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เนี่ยแหละท่านมีพลังงานของความเขียวชอุ่มของใจที่มันเป็นใจบริสุทธิ์ใจที่ทำเพื่อคนอื่นเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแบบเกรี้ยวกราดหรือคิดร้ายกับท่านท่านรู้ว่าท่านไม่โต้ตอบท่านเพิกเฉย ท่านมองเฉยๆแล้วคนนั้นก็จะสงบไปเองนั่นเองเนี่ยคำแนะนำหรือสิ่งที่ท่านเป็นอยู่แล้วนะคะโอเค ขอไพ่ เติมใจให้กับ ท่านที่เลือกหินสีน้ำเงิน ไพ่เติมใจ ให้ข้อความอะไรกับท่านนะคะอาจารย์จะอ่านจากหน้าไพ่เลยนะ ไพ่บอกว่าสตินะคะ การกระทำบางอย่างที่เรากระทำในวันนี้ จะเป็นตัวตัดสินที่ดี ในอนาคตเพราะฉะนั้น คิดก่อนทำเสมอ นะคะ ก็เหมือนที่บอกแล้วว่าจริงๆแล้วท่านเป็นคนคิดก่อนทำอยู่แล้วนะคะแต่ไพ่เขาก็มาเน้นอีกครั้งว่าด้วยพลังงานแบบนี้มันอยู่ในตัวท่านอยู่แล้วไงเพราะว่าอะไรไพ่ The Magic เนี่ยมันคือดาวเมอร์คิวรีดาวพุธเป็นดาวสติปัญญา นะเป็นดาวคนที่มีความคิด เชิงสร้างสรรค์ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เนี้ยจะทำให้ท่านเป็นคนยังมีดาวพฤหัสด้วยนะไพ่พลังงาน5เหรียญ พลังงานแห่งความใจบุญเพราะฉะนั้นนะคะไพ่จึงบอกว่าด้วยความมีสติ ด้วยการคิดก่อนทำนะ จะทำให้ท่านควบคุมทุกอย่างได้ทำให้ท่านชีวิตมีความสุขและสมหวังในทุกอย่างร่ำรวยเงินทองสมหวังในรักทุกด้าน เป็นของท่านอย่างแน่นอนค่ะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์นะคะถ้าใครถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ